ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ รอบปกติและ วี ไอ พี ของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด หก กับ ห้า เจาะ หกห้า หกสี่ หกเก้า ห้าสี่ ห้าเก้า และ ห้าเจ็ด ชุด สาม ตัว หกห้าสี่ ห้าสี่เก้า และ หกสี่เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ